น้องชายของผมมันนะครับ เขา เกิดมาในตระกูลภูเก้าลวน แล้วก็ตั้งแต่ คุณปู่ของผม พ่อของผมแม่ของผม และก็พี่น้องของเรานี่เราก็ได้รับใช้สังคมตลอดเวลา ด้วยความซื่อสัตย์สุจริต
ที่เราทำงานรวมกันมาตั้งแต่สมัยพี่ชวน ปี 2515 จนมาถึงผม 2528 ถึงปี 2564 ทีนี้ตลอดเวลาที่ผ่านมาความเจริญความเติบโตของเมือง ไม่ใช่พี่ชวนไม่ใช่ผมทำ แต่เกิดขึ้นจากความคิดของพี่น้องทุกคนรวมกันทำ จนกระทั่งว่ากระบี่เราเจริญเติบโต ก้าวหน้าก้าวไกล จากเมืองที่ลาลั่งที่สุดของภาคใต้ฝั่งอันดามัน มากลายเป็นเมืองที่มีความเจริญ ตามหลังภูเก็ตอีกไม่นาน ผมดีใจ ที่ ได้เกิดมาในตระกูลนี้ ผมดีใจ ที่มีพี่ชวน เป็นเสาหลัก ต่อจากคุณพ่อที่พองแม่คี พี่ชวนทำหน้าที่ ได้ไล่ประการทีเดียว นอกจากที่ว่า ได้ดูแลครอบครัวได้ดูแลน้องๆแล้ว ก็ยังทำหน้าที่ในการพัฒนาบ้านเมือง และเดี๋ยวนี้พี่ชวนก็บอกแล้วนะครับว่า ถึงแม้ไม่มีตำแหน่งไม่มีหน้าที่ในการทำ แต่ว่าทำได้ แล้วเราก็เห็นเป็นประจักษ์ เห็นแจ้งเห็นจริงว่าทำได้จริงๆผมมาทำหน้าที่ก็ได้รับการสนับสนุนจากพี่ชวน แล้วก็ ทำหน้าที่ได้ถือว่าทำได้สำเร็จ เป็นที่พอใจ ถึงแม้บางเรื่องบางราวอาจจะมีค้างคาอยู่บ้าง ผมพูดเล่นๆนะครับว่า ถ้าว่าเป็นสมัยวัยรุ่นสมัยนี้ครับ มีรูปถ่ายขึ้นมานี้ ก็ถามว่าวงแหล่ที่ฉันไม่สวยตรงไหน ในเมืองกระบี่ของเราทั้งหมดนะครับในเขตเทศบาลเมือง19ตารางกิโลเมตร ช่วยวงแหล่ที่ว่าตรงไหนนี้ที่พวกเราไม่ช่วยกันทำบาง วันทุกอย่างที่ชี้ลงไปครับพวกเราช่วยกันทำ จนเกิดความสำเร็จ วันบางเรื่องที่มันค้างคาอยู่เพราะว่า มันไม่สามารถทำต่อได้ก็ฝากไว้ว่า ผู้ที่รับผิดชอบเมืองกระบี่ต้องทำต่อนะครับให้กำลังใจ ทำให้เกิดความสำเร็จ แล้วก็เป็นความสุขของคน ที่จะเกิดความพึงพอใจ ผมทำหน้าที่โดยความรับผิดชอบมาตลอดเวลา จนถึงปีที่แล้วนะครับเราหมดภาระหน้าที่เนื่องจากว่าเขาบอกว่า อยากจะให้คนอื่นมาทำบ้างก็ไม่เป็นไรครับ แต่มาถึงวันนี้แล้วครับ ก็ไล่คนบอกว่าเสียดายครับว่าไม่ได้ทำต่อมีไล่ยางนั้นก็ ยังมีข้อขัดข้องยังทำไม่ได้ แต่ไม่ผือครับก็ให้กำลังใจเขาทำต่อ ผมอยากจะบอกปณีครับว่า ในครอบครัวผมนี่ในตระกูลผมเนี่ยครับ ตั้งแต่สมัยพอ ตั้งแต่ไม่ปู มาถึงพี่ชวนมาถึงผม มีความมั่นใจครับว่าในครอบครัว ในตระกูลผมนี่ เราสามารถที่จะ ทำการช่วยเหลือสามารถรับใช้พี่น้อง ได้ด้วยความซื่อสัตย์สุจริต โดยความรับผิดชอบโดยความมีน้ำใจ และก็มีคุณธรรม ลูกบ่าวผมในทำหน้าที่เขาทำหน้าที่การงานทำธุรกิจ21 22 ปี ประสบความสำเร็จ ทำบ้านจัดสรร14 15โครงการ ประสบความสำเร็จ ทำงานรวมกับน้องสาว พันธิตรานะครับ วันถึงเวลานี้ครับเขามีความรู้สึกว่า เขาประสบความสำเร็จแล้ว เขามีเมียเขามีน้องสาวเขาสามารถทำบ้านจัดสรรได้ ก็มาคิดว่าเขาอยากจะทำหน้าที่มารับใช้พี่น้องรับใช้สังคม ผมก็เสียดายครับพี่น้องครับ ว่าผมเคยบอกว่าถ้าอยากรวยทำธุรกิจ แต่ถ้าว่าทำการเมืองนั้นมันไม่รวย แต่เขาบอกแล้วว่าเขาตั้งใจ อยากจะทำ ก็เลยบอกว่าพี่น้องครับ พี่ชวน ผมครอบครัว ก็เสียดายครับแต่ว่าด้วยความรู้สึกว่า ถ้าเขามีความตั้งใจแล้วอยากจะทำหน้าที่ อยากมารับใช้พี่น้อง ผมก็บอกว่าโอกาสนี้ครับ ผมก็อยากให้พี่น้องครับได้รับได้คิดได้พิจารณา ว่าธนวัฒน์ภูเก้าลวนหรือว่าเคียงนี้ สามารถจะเป็นตัวแทนพี่น้องได้หรือไม่รับใช้พี่น้องในสังคมได้หรือไม่ เป็นตัวแทนพี่น้องในฐานะของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรได้หรือไม่ให้พี่น้องเปรียบเทียบ ให้พี่น้องแล ถ้าเห็นว่า ไปได้ทำได้ ถ้าเห็นว่า ผมที่ทำงานมา35ปีพี่ชวนทำงานมา13ปี49ปีรับใช้พี่น้อง วันนี้เช่นเดียวกันครับ ลูกบ่าวผมนี่นะธนวัฒน์นี่ ก็จะทำหน้าที่เหมือนกับผม แล้วก็คงจะทำหน้าที่ด้วยความตั้งใจ แล้วพี่น้อง ไว้วางใจได้ โอกาสสุดท้ายนี้ครับ ผมก็ต้องขอบคุณพี่ชวน ขอบคุณพนักงานทุกคนทีมงานทุกคนทีมงานโกเงาเหลาเหลืองนะครับเพราะว่าตลอดเวลาทำงานมา ผมก็ไม่เคยได้เล่าให้พี่น้องได้ฟัง ว่างานทั้งหมดที่ทำมานั้นนะครับ มันมีความหมายเป็นปลือเป็นมาเป็นปลือ ก็จึงถือโอกาสว่าต้องเล่าเรื่องให้ฟัง ถ้าไม่เล่าก็ไม่รู้แต่เมื่อเล่าแล้วตอนนี้อยู่ใน YouTube นะครับเปิดรายได้ หรือว่าในเพจของกีฬาติศักดิ์นะครับเขียนกอไก่สระอีลองเปิดแล โกเงาเล่าเรื่อง ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับที่เล่าไปแล้วก็จะเป็นการบันทึกประวัติศาสตร์บันทึกเรื่องราวต่างๆไว้พี่น้อง ได้เห็น ได้แลแล้วก็เป็นความรู้กับลูกหลานของเรา นอกจากนั้นครับ ต้องขอบคุณพี่น้องทุกคนที่มา วันนี้ มาก มากนะครับจนทางว่า <coughs> ที่หนังนั้นไม่พอต้องค้นโต๊ะ ค้นเก้าอี้มาไม่เพิ่มเพราะนั้นความคลุกคลักต่างๆตรงนี้ที่เกิดขึ้นนะครับ ผมก็ต้องขออภัยไว้ในโอกาสนี้ด้วย สิ่งที่พี่น้องทุกคนมาในวันนี้ มีความปรารถนาดี มาเพื่ออวยพรมาเพื่อให้ผมได้มีอายุยืนยาวมีความสุข ก็ขอโอกาสนี้ครับว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่พี่น้องได้มารวมวันนี้ ความปรารถนาดี พรนั้นประเสริฐ ก็ขอให้พรที่ท่านนำมาทุกทั้งหมดนะครับ สิ่งที่ดีๆที่ความปรารถนาดี ที่มาให้ครอบครัวผมก็สิ่งเหล่านั้นตอบแทนพี่น้องทุกคนสิบเท้าทวีคูณมีความสำเร็จในชีวิตลูกหลานได้เป็นที่พึ่งมีความเจริญเติบโตก้าวหน้าเราหวังเป็นอย่างยิ่งว่าอนาคตที่เราสร้างเมืองกระบี่มา กระบี่จะเป็นเมืองหลวงของภาคใต้ขอให้สิ่งที่ไปตั้งไว้นั้น เป็นจริงเพื่อให้ลูกหลานของเราได้มีงานมีการทำต่อไปขอมีความสุขความเจริญทุกๆท่านทุกคนครับถึงแม้ว่าจะไม่ได้มีหน้าที่ แต่ผมก็ยังทำหน้าที่ วันนี้นี่มาเป็นรองนายกสภาการศึกษา พี่ชวนเป็นนายกสภาการศึกษา แล้วก็มีภาระตัวหนึ่งวันนี้ผมไปประชุมแทน เรื่องผังเมืองรวมของเมืองกระบี่ ถ้าไม่ไปวันนี้ขาดทุนพี่น้อง เพราะว่าการกำหนด ทำประโยชน์จัดหาประโยชน์หรือว่าการกำหนดในการจ่ายประโยชน์ในที่ดินนั้น มันเป็นเรื่องสำคัญถ้าไม่ไปในที่ดินพี่น้องมีปัญหา จะสร้างโน่นสร้างนี้ก็ไม่ได้ นอกจากนั้นแล้วครับก็มีการขยายเขตผังเมืองรวมนี้ออกมาถึงพี่น้อย เพราะนั้นวันนี้ครับ ผมอยากจะบอกพี่น้องว่าตลาดเก่านะครับ ในอนาคต อีกไม่นานครับ จะมีห้างเยอะๆมาอยู่ตรงนั้น แล้วก็จะมีหมู่บ้านเยอะๆมาอยู่ตรงนั้น ถนนที่กำลังจะทำนั่นคือความเปลี่ยนแปลง ของเมืองกระบี่ตั้งแต่โค้งปะลังไปที่นคร จึงบอกว่าพื้นที่ตรงนี้ครับ พื้นที่ พันกว่าราย ต้องพี่ชวนเรียกว่าซี่พองฟาร์ม เพื่อให้เมืองนะครับเจริญเติบโตตามที่เราได้ตั้งเป้าไว้ว่า กระบี่จะเป็นเมืองหลวงของภาคใต้ พี่ชวนก็มอบภารกิจ ให้ผมทำหน้าที่มาพัฒนาตรงนี้มาสร้างภูนายเวิลด์นะครับ เป็นเมืองไม่ที่จะสร้างขึ้นก็เป็นการประชาสัมพันธ์ให้ทุกฐานได้รับทราบนะครับพี่น้องครับ เนี่ยตัวจริงเสียงจริงพามามอบให้กับพี่น้องแล้ว พบกับธนวัฒน์นะครับ
วันนี้ก็เลยอยากจะมาเปิดใจว่า เพราะอะไรนะครับผมถึงต้องมาทำงานการเมืองนะครับแต่ก่อนจะเปิดใจว่าเพราะอะไรผมถึงมาทำงานการเมืองเนี่ย ก็คือ รูปที่ท่านเห็นนี่ครับ รูปด้านข้างครับที่เป็นรูปผอนะครับกับรูป ประติมากรรมนี่ครับผมให้ผอผมเลือกมาซ่องรูปครับ ว่าจะเอารูปตัวเองกันรูปไหนนะครับ ท่านก็เลือกมาซ่องรูปเป็นรูปที่ใส่เสื้อยีนเนี่ยครับรูปนึงนะครับแล้วก็ รูปที่ ท่านภูมิใจก็คือประติมากรรม ภูมิใจผักหลักในร่วงที่ท่านพูดว่าท่านจะทำประติมากรรม ชิ้นนี้เป็นชิ้นสุดท้ายครับของการดำรงตำแหน่งนายกเทศมนตรีและท่านก็ทำสำเร็จแล้วนะครับตามที่ท่านได้เห็นนะครับ ผมมองว่าชุดของผอชุดนี้เนี่ยเป็นชุดที่ สบายๆนะครับเป็นสิ่งที่ พอเป็นก่อนที่จะมารับตำแหน่งนะครับ แล้วก็วันนี้เป็นวันที่บอกว่า ขาของคนอยู่ที่พ้นของงานจริงๆครับเพราะว่า หลายสิ่งหลายอย่างที่พอไม่ได้อยู่ในตำแหน่งแล้วนะครับท่านก็ได้เห็นว่ามันก็ได้ดำเนินไปตามวิธีของมันนะครับผมยกตัวอย่างเช่นศูนย์การเรียนรู้วัฒนธรรมอันดามัน วันนี้ผมเห็นแขกบ้านแขกเมืองที่ได้มาเขาก็ไปต่อคิวเข้าที่ศูนย์การเรียนรู้นั่นนะครับฝรั่งต่างบ้านต่างเมืองมาผมก็เห็นเขาไปถ่ายรูปที่แยกประติมากรรมต่างๆพอผมกับลุงชวนเนี่ย พูดอะไรเนี่ย มักจะพูดแบบคนยุคเก่าก็คือให้ทุกคนมีส่วนรวมคนรุ่นใหม่ก็ทุกคนต้องมีส่วนรวมครับแต่พูดไม่เคยบอกว่าตัวเองเป็นคนทำแต่วันนี้ผมจะเข้ามาพูดความจริงครับว่าเพราะอะไรผมถึงมาทำงานการเมืองนะครับ กองผมนี่ชื่อซี่พองภูกาวลวนครับ กองผมเป็นชาวจีนโพนทะเลครับแล้วก็มาแต่งกับยาผมซึ่งเป็นคนคลองรัวผมปู่ผมเนี่ย ได้เป็นผู้ใหญ่บ้านนะครับ ได้เป็นผู้ใหญ่บ้านในสมัยนั้นในเขตเทศบาลนี่มีผู้ใหญ่บ้าน นะครับพอต่อมาท่านก็ได้เป็น นายกเล่ากาชาดเป็นผู้ชายคนเดียวครับของจังหวัดกระบี่ครับ ที่ทำงานเพื่อสังคมนะครับ ต่อมาลุงชวนภูกาลวน กลับมาจากเมืองนอกครับปี 2503 นะครับท่านก็มาเห็นบ้านเมืองของจังหวัดกระบี่เนี่ย ก็ตอนนั้นก็ต้องบอกตามตรงแล้วครับว่ายังไม่พัฒนาเท่าที่ควรนะครับท่านก็ตั้งใจว่าท่านอยากจะทำบ้านเมืองกระบี่เนี่ยให้มันเจริญลุงชวนทำธุรกิจส่วนตัวแล้วลุงชวนได้เป็นนายกเทศมนตรีเนี่ยจากการแต่งตั้งนะครับครั้งแรกแล้วก็เลือกตั้งสองหนนะครับแต่ลุงชวนเป็นคนที่เรียนเมืองนอกมาครับจบประเทศอังกฤษสมัยนั้นอังกฤษนี่ ระบอบประชาธิปไตยเขานี่เขียนไว้แล้วว่าเป็นได้ไม่เกิน2 สมัย ลุงชวนก็ออกตามวิดีโอที่ท่านบอกนี่นะครับแล้วก็ลุงชวนก็คิดว่าอยากจะบุกเบิกการท่องเที่ยวของจังหวัดกระบี่ในปี 2522 ครับท่านก็เลยไปซื้อที่ที่อ่าวนางนะครับ ปัจจุบันเนี่ยที่ในอ่าวนางเนี่ยสมัยก่อนนะครับลุงชวนหลายฟังว่าที่หน้าห้านเนี่ยหลายไม่ถึง 8,000 บาทครับ 8,000 บาทนะครับปัจจุบันหน้าหาดอ่าวนาง80 ล้านครับไม่ใช่ชวนภูกาลวนนะครับที่บุกเบิกการท่องเที่ยวจังหวัดกระบี่ครับ ลุงชวนเป็นคนบุกเบิกการท่องเที่ยวโดยให้มีสนามบินเพื่อให้ชาวต่างชาติมาง่ายนะครับ สมัยนั้นควรสนามบินนี่ท่านทราบไหมครับว่าทุกบุกรุก130 หลายครับ130 หลาย คนที่จ่ายเงินส่วนตัวซื้อที่ดินข้างนอกนะครับเพื่อให้เขาออกไปยุ่งนอกให้เขามีที หนังอยู่ตรงนั้นแหละครับชวนผู้กาวรวมเหมือนกันครับ ต่อมา ก็เป็นพอผมเลยครับ ที่เข้ามาทำหน้าที่ นายกเทศมนตรีเมืองกระบี่ปี 2528 ครับตอนนั้นผม5 ขวบครับผม5 ขวบนะครับ สิ่งที่พอทำคือหนึ่ง ทำเขื่อนหน้าเมืองกระบี่ครับทำเขื่อนหน้าเมืองกระบี่สมัยนั้นมีผู้บุกรุก เขื่อนหน้าเมืองกระบี่นะครับ ทำด้วยความยากลำบากด้วยความร่วมไม้ร่วมมือของ พี่น้อง ชาวเทศบาลเมืองกระบี่ซึ่งหนังที่นี่อยู่ไล่คนผมขอปรบมือให้ทุกท่านครับที่ทำให้เขื่อนหน้าเมืองกระบี่มีวันนี้ถ้าไม่มีเขื่อนหน้าเมืองท่านนึกสภาพดูกระบี่จะเป็นแบบไหนครับ สองสมัยนั้นถนนในเขตเทศบาลเมืองกระบี่นี้ท่านทราบไหมครับว่ามีกี่เส้น พอเล่าให้ผมฟังว่ามีอยู่30 เส้นนะครับ30 สายนะครับ ปัจจุบันก่อนพอ พ้นจากตำแหน่งถนนเขตเทศบาลเมืองกระบี่มี328 สายครับ พอทำส่วนสาธารณะทาราที่ทุกท่านได้ออกกำลังกายอยู่ปัจจุบันนี้แหละครับ ส่วนสาธารณะสมัยก่อนไม่ได้เป็นเหมือนปัจจุบันนี้นะครับ พอกับลุงชวนตัดถนนมหาราชกว้าง30 เมตรสมัยนั้นเขาว่าตัด ทำอะไรนะครับสมัยนี้บอกว่า ใส่เมื่อก่อนตัดไว้แคบเลือกเกินนะครับ30 เมตรสมัยนั้นเนี่ยถือว่ากว้างมากนะครับ พอใหญ่ตลาดสดครับ จากตลาดสดเก่า 2515 ครับ จาก ถนนคนเดินปัจจุบันนี่ครับ ย้ายไปอยู่ที่แห่งไม้นะครับโดยการสละสิทธิ์ในที่ดินที่ลุงชวนภูกาวลวนมีอยู่7 ลาย จากวัดแก้วโกลวาราม ทำอาคารพาณิชย์ได้70 ห้องครับ70 ห้องสมัยนั้นห้องละ3 ล้านพ่อครับ ท่านคิดว่าเป็นเงินเท่าไหร่ครับ รู้ผู้ชายที่ชื่อชวนภูกาวลวนสละที่ดินที่เป็นสิทธิ์ของตัวเองที่กว่าจะได้มานะครับมันอยากเห็นเหลือเกิน ให้ทำตลาดปัจจุบัน7 ลายครึ่งโดยไม่คิดเงินแม้แต่บาทเดียวให้เทศบาลเมืองกระบี่ครับ สิ่งที่เป็นอยู่ในเทศบาลเมืองกระบี่19 ตารางกิโลเมตร พอผมเป็นคนทำ ทุกตารางนิ้วครับ ทุกตารางนิ้ว นายกีรติศักดิ์ภูกาลวนกับคณะผู้บริหารในสมัยนั้นที่นั่งอยู่ตรงนี้คือนายปอมเพชรสุคนธคณิตสุราเดชาฝุ่งซ่าคอนเป็นคนทำถูกตารางนิ้วครับ ทุกท่านให้สงสัยหรือยังครับว่า ใส่ผมอยู่ดีๆถึงมาลงการเมืองเพราะการเมืองอยู่ในสายเลือดผมครับอยู่ใน DNA ของผมครับ เพราะคือพระเอกของผม ของน้องสาวผมของวงตระกูลผมตลอดกาลครับเพราะผมยืนยันที่ว่าขาของคนอยู่ที่ผลของงานครับขอบคุณครับ
ขออาราธนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลก และสิ่งที่ท่านเคารพบูชา จงดลบันดาลให้ ท่านนายกเอา และ คุณนาย เจหัว ตลอดจนลูกชายลูกครอบครัว มีความสุขความเจริญตลอดไปครับ